ไปซื้อด้วย
สวัสดีค่ะ
ไอ้หนามาคนเลยเนาะ
ลูกแม่ FC ค่ะ วันนี้
จะหันไปหาหน้า
แม่ถุงเงินกับพ่อถุงเงินแล้วก็ควาน ทองคูณชุมพลจ้า
ครับ
ได้เดินทางไปซื้อเหล็กแล้วครับซื้อเสาแล้วครับ
ไม่หนาวไหมแม่ลูกดิ สวัสดีครับเนาะ
<laughs> จ้ากำลังเดินทางไปที่บุรีรัมย์ค่ะ
ทำไทยมา ครับ นี่ก็สู้ๆตัว
<laughs>
ไปซื้อเสาครับวันนี้ไปซื้อเสาครับ เดินทางแล้วอ้าว รถจะออก
ยูทูบจะไปทำอะไร
เอาละ
เดี๋ยว
ถ่าย3 นาทีลงก็พูดทำ
เองก็ถึงสตันเล็กเองก็
แม่ควรก็ได้ซื้อเสาเสร็จแล้วค่ะ ไปซื้อเสาที่โรงงานค่ะ ซื้อที่โรงงานค่ะ แม่ควรกับพ่อควรกับควรทั้งทองคูณชุมพลค่ะ มาซื้อด้วยกันค่ะ เพราะเราเป็นญาติกันค่ะ จะได้แบ่งกันค่ะน้ำมันรถกันค่ะ จ้า เราก็ซื้อเหล็กเรียบร้อยแล้วค่ะ จะได้เอาเหล็กไปชั่งแล้วค่ะ
เล็กไม่ควร
เอาอยู่คนเดียวเนาะ
จ้า
มาทำเสาเห็นดัง
ตอนนี้เราก็ได้มาซื้อเหล็กค่ะ ซื้อเหล็กทำบ้านให้น้องถุงเงินค่ะ พ่อควรแม่ควรจ้า
ไม่เลย
เราก็ได้เหล็กแล้วค่ะ
ไพ่มันเหล็ก
อันนี้เป็นเหล็กกล่องค่ะ นี่เป็นเสาค่ะ น้องถุงเงินก็ซื้อถุง เหล็กไว้ทำบ้านให้น้องแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะได้ หาวันยกให้น้องค่ะ
วันสั่งกิโล
เอายกนี่ ไม่หลาย
20 เส้นไอ้ที่นี่ พอแล้ว
เอาสมัยรับนะพ่อ
แค่นี้ครับมันนับเบิ้ง20 เส้น
แล้วก็เป็นเหล็กกล่องกับเสาค่ะ
หมดหมดเจ้าเจ้าเบิ้ง
จ้าสำหรับคลิปนี้
ไปฟัง
มันก็ต้องไปกัน
จ้าก็ได้เอาเสามาลงบ้านแล้วค่ะ
ไอ้ไหนมันแข็งมันก็แข็งที่เก่ามันแข็งอยู่แล้วล่ะเพราะว่า
มันมี
เหล็กเขาอย่าไปใส่ตัวเดียวมั้ยก็จะว่าเหล็กประกบคู่แล้วก็ยิ่ง อันนี้ เอ๊ะ แบกผู้เดียวเลย ใส่ลูกน้องป๊อกไปทางไหน อ้าวคือบ่ใส่ลูกน้องป๊อก
เสียกับเพื่อนมันตัววิทย์แบบมัน
เพื่อนแล้วไม่ต้องแม่ดอกเดี๋ยวหานี่แม่ก็บอกมัน
ทำโทรศัพท์ใหม่ๆก่อนให้มันมาเขาไล่ทางนี้ มันถูกไล่เลยนั่นคืออะไรนี่ ถูกไล่กันถ่ายสด
เดี๋ยวยื่นรับกัน อย่างสร้างถึง
ระดับได้สิเหมือนกัน ไปใส่ไปขวดตัว
อื่นเนาะอื่นค่อยก้นดิ
มันต้อง
ก้นไว้
คนเทไปขึ้นนี่ก็ได้
มืออื่นละ
เพราะว่าคันสียกมืออื่นมันก็ต้องก้นเทไปแต่มือนี้ มันจังสีแข็ง ปูนถุงหนึ่ง
ระดับอีก
หาระดับไม่ยากหาระดับ
โอ้ทำคนเดียวไม่ได้หรอกอันนี้คนมาทำมาหลังเอา เองถอดออกได้ไหมจากตัว
เอาตัวนี้นะ ถ้าหลอแป๊บเดียวนี่เนี่ย
ผ้าสีวะเลย ผ้าเนาะ
อืม
สีนี่เสร็จแล้วนี่เนาะ
เอาลายตัวนี้เนาะ
อืม
มาใส่ตัวนี้
จักบาทเนาะกระป๋องนึงเนาะ
โอ้ย
มีเงินจ่ายเขาอีกค่าสี
ครับ
โอ้เหล็กเขาต่อตัวนี้
หนึ่งสอง
เออ
เขาต่อไว้
นี่ไปจับยังมาไปยืนอยู่กันไงก่อนไปเดี๋ยวลงไปยืนอยู่กันไง
เอาเขาก็สามารถเอาป้ายขึ้นได้คือเราแต่ว่ามันมีโอกาสโดนแบนมันบ่
มี แบนเลยล่ะ
จ้า โอ้ยคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูกคนสวยสวัสดีค่ะอาจ้าสวย
ว่าแม่สวัสดีจ้าก่อนจ้า
อาจ้าสวยก่อน
บ่หูเรื่องเลย คอมเมนต์พี่บ่าย
จ้าสวย
ขนาดตอบไลน์ครับว่าประธานนี่เครื่องนึงก็สิไปผ่อนได้ เอ๊ะครับไปแล้วไปซื้อแตงโมนำจัดงานนำ
วี
เป็นผู้ทิศผู้เรียนโอ้
จัดงานเนี่ย
แต่เนี่ยมันเกิดอะไรจาก
เอามีคนโอนเงินมาให้แล้วเนาะพอแล้วปัญหาพอขาดผลไม้
โอ้
เด้อ
เอาสำนันพ่อกินตัวเดียวเสียบหรอก
เออ
ถ้าหมดจะ1,100เหลือ500ก็ซื้อ เขาซื้อน้ำมากินเจ้าของต่อ
เออ
ได้เอาเหล็กกลับ
ที่มาสวนเลย โคตร
ได้เอาเหล็ก
ไอเปียเนาะ
มาบ้านแล้วค่ะจะได้ทำงานให้น้องแล้วค่ะ
กูรถเขาแหละ
ไปใส่ ไปไป ไป อีอีอี